Monster kill.
สวัสดีครับนมทวัชใช่ครับผม
ครับ
โอ้มันนี่คือตื่นแต่เช้ามาเอาเลทแท้
เมาข้างพี่น้อง
โอ้จะไปหาบอกเพิ่นไหมล่ะ เงืดหลาย บ่แม่นมาเอาได้พี่น้องมายืนคุ้มเพิ่นเอาเลทให้บาลาใบบ่ได้เอา <laughs> มันไม่ใช่ธุระของเราเราต้องให้ลูกพี่จัดการไปเลย
หน้าที่เก็บเลย
เก็บบักโม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อพ่อๆกันผู้ใดครับสวนแตงโมคือเก่าครับพี่น้อง พ่วงสองอังกะลารถไถกับห้างคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเหลือคันเดียวมื้อนี้ สีเดียวสองเบอร์มื้อนี้ประมาณสิบห้าเลทพี่น้องบ่หลายปานใด แบ่งๆกันแล้วมื้อนี้ยกผู้ละอันหาหกตันนี่แหละครับผม <laughs> แม่นบ่ครับนนท์ใช่ครับผม
อยู่โหหาหกตัน
เอามาหารกันแล้วก็สิบ่ได้ประมาณซ้ำนั้นบ่
ไม่หลายอยู่ว่าสี่หา
เฝ้าส่งเฝ้าขายแล้วว่าเดี๋ยวมันสิ ไปฉีดเมื่อวานนี่อาจจะได้เก็บทิมบ่ได้
หลายบ่
ช่วงฮอดช่วงเวลานั้นมันสิอ่าราคามันสิบ่ได้นะ ช่วงนี้เฝ้าขายออกพี่น้องเฝ้าขายออก
เย็นดีครับ
โอ้
โอ้เอาไปหลายแท้
คือบูแด้มื้อนี้
เนาะ ล่างหม้อก็เอาไปหลายแท้
เอ้ามื้อนี้สอง
หลายอันนั้นบ่
หลายได้มื้อนี้หลายสิบห้าเลทพุ่นได้มื้อนี้ รถ รถมาจอดถ่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ไปเก็บอยู่มาจอดถ่าเอาบักม่วงไปส่งแล้ว <laughs> โอ้ยสแกนเนี่ยพี่น้องงามครับพี่น้องเทรลเลอร์บ้านเพิ่น พูดนะบางอย่างงามหรูหราอลังการ น่าขับมากๆ แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้วเดินทางเดินทางเข้าสวนครับผม เก็บบักแตงโมครับ เก็บแตงโมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้ครับผมวันนี้ซีเบรดพี่น้องแล้ว บ่ายสองครับ เรียบร้อยแล้ว รอเวลารอเวลา ไว้ก็ยืนข้ามแอวปานเลขสี่แท้ เบาๆสิบเดชครับผม น้องขอนแก่นครับ ว่านายกนั่งเฉยพุ่นน่ะ ยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น สวัสดีครับพี่น้องน้องไทยครับผมวันนี้ เจ๊แตงโมครับพี่น้อง วันนี้ว่านายกนั่งเฉยพุ่นน่ะ เช้าไม่แห้งเลยเพิ่นเมื่อยหลาย เอาแปดชั่วโมงพอครับเพิ่นท่านว่าพี่น้อง เห็นบ่ครับ <laughs> ถามเวลาพี่น้องบ่ายสามกันบ่ายสามยังโทรบอกลูกพี่ว่าแล้วแล้วเด้อสิบเหรียญจัน <laughs> เอาโทรบอกไว้เดี๋ยวเราจะให้เข้าบ้านไว้นะจะบ่ได้ <laughs> เล่นพอแปด สิบเหรียญพ่อน้องไปเลยสิบเหรียญครับผม อ่ะวันนี้รีวิวโฟกลิฟต์จังหน่อยพี่น้องโฟกลิฟต์เด้อ สิได้ใช้ได้จังหน่อยครับพี่น้องอันนี้เบรกมือแล้วพี่น้องเบรกมือเนี่ยกดลงเนี่ย นี่ ผู้ใดครับบ่เป็นว่าผู้ใดครับเป็นแล้วก็ผ่านครับนี่เบรกมือครับ อันนี้เกียร์พี่น้องเดินหน้า ถอยหลังตรงกลางนี่ว่างครับเนี่ย อันอันตัวนี้ปะเนี่ยมีอยู่สามตัวพี่น้อง อันนี้ยกขึ้นยกขึ้นเนี่ยดึงลงมาเนี่ยยกขึ้น เอาลงเนี่ยยกอ่าเอาลงตามลงตัวนี้งั้นขึ้นงั้นลงพี่น้องเนี่ยตัวกลาง อันตัวตัวขวาสุดนี่อันเลื่อนเลื่อนทั้งข้างพี่น้องเลื่อนทั้งข้างเลื่อนไปเลื่อนมาทั้งข้างเนาะขยับเดชครับ อันนี้ไฟพี่น้อง ออโต้ออโต้อย่างเดียวพี่น้องนี่คันเร่งเบรกเบรกคู่เบรกคู่ อืม ครับผม พวกรีบรีวิวพวกรีบพี่น้องคนนี้ ว่างว่างว่าง <laughs> พวกรีบพวกรีบคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องไอ้มื้อนี้ นี่ครับผมไว้ใช้ในงานครับผมหัดขับไปเด้อผู้ใดสิมา
ใส่พวกลิฟต์แผ่นนี้
สวัสดีครับพี่พ่อนายกครับผมทักทายนะครับผมทักทายนะครับผมคุยกับพี่กับน้องแหน่เป็นจังไดเมื่อยบ่มื้อนี้
ครับสวัสดีครับ โอ้มื้อนี้แดดร้อนครับมื้อนี้ครับโอเคอยู่อืมแต่ว่าผ่านไปด้วยดีมื้อนี้สิบเลทบ่บ่ อืมใกล้สิฮอดเวลาเลิกแล้วถ้าเวลาเลิกแล้วก็เข้าบ้านนอนพักผ่อนจักหน่อย
ครับผม อันมื้อนี้สิมาถามอันอันอีพ่อได้มื้อนี้ว่าเดือนที่ผ่านมาส่งบ้านหลายปานใดเนาะครับผม
โอ้เข้าบัญชี ห้าหมื่นสาม
โอ้ห้าหมื่นสามโอ้ยแน่นอนเลยอีพ่อได้แล้วเดี๋ยวนี้
บัญชีห้าหมื่นสามเออผู้สิมามาโลดมาโลดบ่ผิดหวังได้เงินแน่นอนคันได้มาน่ะ
ครับผม ตามนั้นตามนั้นพี่น้องตามนั้นปีเดือนที่ผ่านมา
ครับ
เป็นไงนายกเขาส่งบ้านหาหมื่นสามนะพี่น้องเด้อเดือนหน้าก็เริ่มสิปอกแปดแล้วนะ <laughs> เอาสามสี่หมื่นก็ว่าพี่น้องครับผม
<laughs> เออเดือนหน้าเอาสี่หมื่นเดือนหน้าเดือนหน้าสี่หมื่น
เดือนหน้าสี่หมื่นแล้วว่ะประหยัดช็อปเอานะพอละ
เดือนหน้า ครับเดือนหน้าสี่หมื่นเดือนฮื้อสามหมื่นห้าพ่อเหมือนอยู่โตแล้ววันนี้ครับทำนั่นล่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ไปตามทักทายอันนี้ด้วยเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวขอนแก่น
เปาขอนแก่น
บ่าวขอนแก่นโอ้ยเอาเอาเอามุมนี้มุมนี้มุมนี้จังหรอเออ
แพ้ ขอนแก่นคนชุมแพครับ
หนุ่มขอนแก่นส่งบ้านหลายไปไหนเนาะครับเดือนนี้ครับ
สามหมื่นเจ็ดครับผม
โอ้ยสามหมื่นเจ็ดด้วยสัตว์
สามหมื่นเจ็ดร้อยครับ
อันเพิ่นเอาเขาบัญชีไว้ตั้งห่างหน้าพี่น้องอันนี้ส่งบ้านให้ยายใส่ซื้อดอก
สามหมื่นเจ็ดครับผม
โอเคครับผมแจ๋แจ๋
เจ็ดเจ็ดร้อยครับผม
สบายดีเนาะสบายดี
สบายดีครับ
สบายดีครับพี่น้องครับ
ไปไหนบัญชียายจอยไปไหน
ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอันหนุ่มไทยจีวันนี้จะพาไปสัมภาษณ์จ้าครับ อันจ้าครับสวัสดีครับจ้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้ได้ยินว่าส่งบ้านหลายกว่าสู้เดือดให้พี่น้องเขาจะถามว่าหลายวันไหนครับเดือนนี้ครับผม
พอได้พอได้ใช่แล้วครับสองสามหมื่นนี่แหละ
อันอันอันย่ายว่าย่ายจอยเปิดบัญชีใหม่ได้พี่น้องเด้อแต่ครั้งเมื่อเก่าแต่ครั้งไหนไปเลย
เราไปเราไปพุกเสียกับพระอาจารย์ก็พี่น้อง
เออเออ
พระอาจารย์ลงคาถาอาคมให้อย่างดีเลยขังแท้เลย
สมน้ำหน้าพ่อใหญ่กับปิดช็อปให้ตั้มมือเก่าได้ส่งบ้านหลายพี่น้องไอ้ก็มาสั่นกินเบิด <laughs> เออดีใจน้ำดีใจน้ำครับบ่าวเมียนครับผม สวัสดีครับบ่าวธวัชชัยครับผมก็คืออ่อนแอแท้วันนี้ก็เป็นช่วงเมื่อยแท้
สวัสดีครับผม เป็นเมียๆล่าๆเด็กของพี่น้อง
สู้คือเก่าสู้คือเก่า
ได้อยู่ สูคือเก่าแล้วครับ
หนุ่มธวัชชัยส่งหลายไปไหนเนาะครับเดือนนี้ครับ
นี่ สี่กว่าอยู่ครับสี่กว่าอยู่
สี่กว่าห้ากว่าโอ้มีแต่ผู้ใดมันหวานแท
หาพุ่นละครับฮ้อดอยู่ดอกแต่สิเดือนหน้านาสิบ่ฮอดหาดอกนะ ผู้ใดโทรมาพุ่นละนี่มันยังน้อยบ่เฮ้ย
<laughs> เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
เว้าเล่น
สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มไทยจะมาสร้างน้ำหนักนะครับหนุ่มไทยมาอิสราเอลเจ็ดสิบห้ากิโลพี่น้องตอนนี้มันลงไปเท่าไหร่แล้วครับผม โอ้ยเหลือหกสิบเก้าพี่น้องน้ำน้ำหนักลดไปย่างห้าเครื่องนี่ แน่แน่แน่โอ้สวัสดีครับผมหนุ่มณัฐพลอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังมื้อนี้ก็เก็บบักเขือเทศแดกมังตรงนะ
เก็บมะเขือเทศครับเก็บมะเขือเทศ
ว่าสิให้กินอยู่บักโม่ก็ได้มื้อนี้จำกัดแห้งมาตนาก็บ่เหลือดอกพี่เอ้ย <laughs> คือจังมันสิเบิดนี่ล่ะ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมรอบหน้ารอบหน้า บักเขือเทศพี่น้องมึงดูตรงเต็งๆอยู่ ว่างได้ก็ให้ยืนทั้งพี่ได้ว่ะ เทศที่ไม่ยังก็ว่า มันละ <laughs> เอามาเข้ากล้องแน่นี่ว่าอยากเห็นเจ้าของอย่างนี้นี่ นักศึกษาสารคามบ่เมื่อไงเตี่ย ตอนนี้เมื่อครับว่าซั่นคันเมื่อก็บ่เห็นผมอยู่นี่ดอกว่าซั่นว่า <laughs> เอาเอาซุ่มเขากินเมื่อว่าดอกวะ เขากินเขาอันอิหยังก็ อ๋อเมื่อบ่ได้ติ
หน้ามันหน้า
อ๋อมันมัฒนา <laughs> เอาทักทายพี่น้องพี่น้องฟัมฟัมเอาแล้วนี่ครับพี่น้องครับ มาบ้านเขาสิพาเมื่อไรติ นี่ล่ะพี่น้องชีวิตอิสราเอลหนุ่มณัฐพลว่าเนี่ยเห็นว่า พกมาได้หลายกำลังกับแห้งนั่นน่ะ
วิธีไอ้ อิสราเอลจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะก็ว่าน่ะเห็นว่า
เอาแห้งเอาแห้งแลกเงินเขา
เอาแห้งแดกเงินเอาแห้งแดกเงินพี่น้องเอาแห้งแดกเงินครับผม นี่ละนี่ละใครอยู่นายจ้างบ่มาเฮ็ดอันคือจังไรเป็ดตอนเป็ดนี่แหมสำบายแน่อยู่เด้อโลนี่ แม่นว่าหนุ่มบวชแม่นว่า โอ้ไปเฮ็ดเวียกก่อนเบิ่นซอยเบิ่นก่อนครับสวัสดีครับ อ้าวเบิ่งแตงโมพี่น้องโอ้ยแตงโมแกง ว่านี่เฮ็ดดีเว้ย นี่มีจงไว้ให้เบิ่งหน่อยหนึง <laughs> เฮ็ดดีเฮ็ดดี มาตรฐานมาตรฐาน
Find the real,
มื้อนี้บ่ได้ส่ง ของครับพี่น้องมื้อนี้
find the real me. So let's go.
แพ็คไว้ก็ได้เก็บเข้าลงแพ็คไว้เลยครับผม
Seize the feeling.
มื้ออื่นพุ่นน่ะครับเพิ่นมา บ่มีฮอดเวลาลาคลิปพี่น้องเอ้ยลาไปส่ำนี้ล่ะครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า
Cause you know
ครับ
it's time for the meaning.
หนุ่มไทยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me.